ลองดูจุดนี้จุดนะครับ ปลาช่อนตัวขนาดนี้ได้ คนละตัวนะครับเมื่อกี้ เข้าใจว่าไอ้ตัวเล็กมันกัดนะครับ ไม่รู้จังหวะที่กัดนี้บังอยู่หรือเปล่านะครับ ตัวเล็กมากนะครับ ไอ้ตัวเล็กกว่านี้อีกนะครับที่กัดอยู่ตอนแรกนะครับ ส่วนไอ้ตอนนี้เพิ่งออกมาที่หลังนะครับ โอเคก็ใช้ปลาเค็มนะครับ กับสายป๊อป มาแล้วไม่หมานนะครับวันนี้ โอเคครับเดี๋ยวจะลองตีต่อคือจุดนาบริเวณนี้นะครับแปลงเนี้ย มันบังลมตรงนี้เดี๋ยวลมมันเงียบหน่อยเพราะว่าลมพัดไปฝั่งทิศใต้นะครับ เสร็จแล้วไอ้แปลงนี้ตรงมุมนาเนี่ยมันจะลมเงียบๆนิ่งๆถ้าลมนิ่งนะครับตีแล้วเนี่ยโอกาสได้ตัวนั้นสูงกว่านะครับถ้ามีตัวนะครับถ้าไม่มีตัวก็ตี <laughs> มันก็ไม่ได้โอเคครับเดี๋ยวลองตีต่อสุดยอดมากครับ มาดูจุดนี้นะครับเหมือนกับมีกัดลูกปลา อุ้ยลื่น ลื่นมาก โอ้โหโดนนะครับ โอ้โห ดูมันกัด ตัวขนาดนี้นะครับ สุดยอดกัดแรงมากโอ้โห กัดซะแรงเลย ตัวเล็กเอ้ยกัดได้สุดยอดเลยเอง โอเคครับตัวแค่นี้มันกัด เหมือนกับตัวไซส์เป็นโลเลยครับ โอเคนะครับปล่อยนะเล็กเกิน จะเข้าไปตีดีหรือเปล่า โอเคครับ ตัวเล็กๆกัดสุดยอดมาก